สัปดาห์ที่แล้วคุณชิบจิตนิยมเพิ่งจะพาเราไปนั่งรถไฟความเร็วสูงที่ประเทศจีน เดี๋ยวช่วงนี้นะครับคุณชิปจะพาเราไปนั่งรถไฟของมาเลเซียต่อ ที่แม้ว่าจะไม่ได้เป็นรถไฟความเร็วสูงเหมือนกับประเทศจีน แต่ว่าก็มีการพัฒนานะครับแล้วก็มีความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นมาก เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันกับคุณชิปจิตนิยม จากรัฐเประของมาเลเซียครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมอยู่ที่สถานีเปดังเบซานะครับรอขึ้นรถไฟขบวนที่เรียกว่า ETS ซึ่งหมายถึง Electric Train Service นะครับของมาเลเซีย ความจริงแล้วบริการแบบ ETS นี่ต้องถือว่าเป็นบริการที่ก้าวล้ำนำหน้าของการรถไฟมาเลเซียนะครับ อักษรย่อของการรถไฟมาเลเซียคือ KTM นะครับโดยเฉพาะในย่านนี้คือบริการทางภาคตะวันตกของมาเลเซีย เริ่มต้นกันตั้งแต่การเดินทางจากกรุงเทพมหานครด้วยสายการบินแอร์เอเชียนะครับ เริ่มที่ดอนเมืองก็ออกมาจากนั้นประมาณสัก8โมงครึ่งมาถึงหาดใหญ่ประมาณสัก 10โมง5นาทีนะครับ จากนั้นก็เดินทางมาที่นี่ซึ่งไม่ได้ไกลมากนะครับ ก็มาถึงที่สถานีเปดังเบซาแล้ว แอร์เอเชียนั้นมีจุดขายอย่างหนึ่งครับ ก็บอกว่าถ้าหากจะเดินทางด้วยรถไฟในมาเลเซียแล้วก็มั่นใจในแอร์เอเชียได้เพราะว่าตรงต่อเวลาทำให้การจัดการเรื่องการเดินทางนั้นเป็นไปได้ง่ายขึ้นตรงต่อเวลามากขึ้นนะครับ รถไฟสายนี้ต้องถือว่ามีที่มาที่น่าสนใจนะครับ ความจริงแล้วการรถไฟของมาเลเซียนั้นมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องมาโดยลำดับ โดยเฉพาะเมื่อปี 2021 นะครับ มีการเปิดตัวรถไฟ ETS ขบวนใหม่เขาเรียกว่า ETS 2 ซึ่งจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ลักษณะเหมือนกับบริการบนเครื่องบินนะครับ มีการแบ่งคลาสเป็นชั้นต่างๆนะครับ ตั้งแต่ชั้น Silver ชั้น Platinum และชั้น Gold เนี่ยนะครับ ซึ่งก็หมายถึงว่าแต่ละชั้นก็จะมีอำนวยความสะดวกแตกต่างกันไป ชั้น Gold นั้นก็จะเป็นที่นั่งแบบสบายๆ ปรับได้ 45 องศานะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวก มี Wi-Fi มีที่ชาร์จแบต ก็หมายถึงบริการคล้ายๆกับบนเครื่องบินอย่างนั้นเลยทีเดียวนะครับ ย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งนะครับ รถไฟสายนี้เนี่ย ที่เราเห็นเป็นขบวนรถที่เมื่อเปิดตัว ETS 2 เนี่ย รถไฟส่วนใหญ่เป็นรถไฟที่ผลิตจากประเทศจีน โดยปกติแล้วก็จะมีรถไฟประมาณ 6 ตู้ด้วยกันนะครับ มีที่นั่งประมาณ 304 ที่นั่ง แล้วก็เป็นที่นั่งแบบแพลตินัมซึ่งถือว่าเป็นที่นั่ง standard เนี่ย 268 ที่นั่ง และก็ที่นั่งชั้นธุรกิจหรือ Business Class 36 ที่นั่ง การเดินทางจากบาดาเบซา ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากด่านสะเดาจังหวัดสงขลาเนี่ยใช้เวลาเดินทางไปยังเมืองอีโป ซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐเปรักนะครับ ระยะทางประมาณสัก 400 กว่ากิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางความเร็วในประมาณสัก 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ได้หมายความว่าจะใช้เวลาประมาณสัก 3 ชั่วโมงครึ่งจะถึงเมืองอีโป ซึ่งอยู่ทางภาคตะวันตกนะครับ ความจริงแล้วก็คืออยู่ทางไทยแดนติดกับจังหวัดยะลาของไทยด้วยซ้ำไป เมืองอีโป รัฐเปรักเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นบริการใหม่ซึ่งทางมาเลเซียภูมิใจเสนอ และจะเป็นเส้นทางหลักสำคัญในการที่จะรับผู้โดยสารนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยก็นิยมหันมาใช้เส้นทางนี้มากพอสมควร เนื่องจากสามารถประหยัดเวลาได้พอสมควรทีเดียวนะครับ บริการรถไฟ ETS ของมาเลเซียนั้นเขาเป็นการบริการให้รถไฟเชื่อมระหว่างเมืองนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 4 สถานีหลักๆ 4 เป้าหมายปลายทางนะครับ นั่นก็คือจาก KL Central คือกัวลาลัมเปอร์ไปยังเมืองปาดังเบซานะครับ นอกจากนั้นก็มีจาก KL คือกัวลาลัมเปอร์ไปที่บัตเตอร์เวิร์ธแล้วก็มี KL Central ไปที่เมืองอีโปเนี่ยแหละครับ แล้วก็ยังมีเมืองเกมัส KL Central เนกีเซมิลันนั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะไกลพอสมควร ราคาถามว่าสักเท่าไหร่นะครับสำหรับขบวนรถไฟ ETS ที่เราจะเดินทางไปยังอีโปเนี่ย ที่นั่งแบบแพลทินัมก็เบ็ดเสร็จประมาณสัก 450 บาทนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก 3 ชั่วโมงครึ่ง ก็จะไปสัมผัสบรรยากาศความเก่าแก่เมืองแห่งอารยธรรมอีโป ซึ่งถือว่าเป็นเมืองเอกของรัฐเปรักนะครับ เป็นเมืองเก่านะครับ ความจริงแล้วอยู่ไม่ไกลจากประเทศไทยเท่าไหร่ แต่ว่าคนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นทางการมาเลเซียก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยยังยึดคติที่ว่ามาเลเซีย truly Asia หมายถึงว่ามามาเลเซียแล้วก็จะได้รับความรู้สึกความเป็นเอเชียขนาดแท้ เนื่องจากว่ามาเลเซียนั้นมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมในเชื้อชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวมาเลชาวอินเดีย ชาวจีนต่างๆ ถ้าย้อนกลับไปว่ามาเลเซียมีพัฒนาการที่ก้าวหน้าเรื่องรถไฟอย่างไร ก็เริ่มไปเลยครับ ตั้งแต่ปี 1959 ประมาณนั้นนะครับ ที่กิจการรถไฟเริ่มมีการฟื้นฟู พอถึงปี 1995 มาเลเซียพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งครับ ด้วยการที่พัฒนาการใช้เครื่องหัวจักรเป็นหัวจักรดีเซล หลังจากนั้นปี 2010 ก็เริ่ม มีการเปิดการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า ETS ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในมาเลเซียขณะนี้ครับ ตามสถิติเนี่ยก็บอกว่าตั้งแต่เปิดบริการรถไฟเที่ยว ETS 2 แรกๆเนี่ยนะครับ มีผู้โดยสารใช้เฉลี่ยวันละประมาณสัก 10,000 คนนะครับ ตั้งแต่ปี 2561 มาเนี่ยนะครับ ก็มีผู้โดยสารเฉลี่ยแล้วเกือบ 4 ล้านคน เห็นว่าแนวโน้มในการที่ใช้บริการก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวมาเลเซียที่ตอนนี้กำลังพยายามที่จะเชิญชวนคนไทยมาเที่ยวรัฐทางภาคตะวันตกของมาเลเซียครับ